ถ้าสายไหนแบบชอบสายกราฟฟิตี้ควรจะมาที่นี่ เพราะว่าแบบ มีแต่กราฟฟิตี้ทั้งนั้นเลย
กำลังงงว่ามันสนุกยังไง
<laughs> ไม่ได้ให้มันสนุกให้ถ่ายรูป
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบีมค่ะ
ลิสาค่ะ
ก็อยู่กันที่รายการ Check In ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปที่คาเฟ่สีสวย แล้วก็สถานที่ยอดฮิตที่คนเขานิยมไปถ่ายรูปกัน และตอนนี้นะคะอยู่ที่ไหนกันคะลิสา
แห่โยนเพราะลืมชื่อสถานที่นะคะก็คือสะพานมหาเจษฎาบดินทร์หรือว่าคนที่นนทบุรีจะเรียกว่าสะพานเจดนั่นเองค่ะ
<laughs> ยาวมาก ใช่ ใช่ แล้ววันนี้นะคะ สถานที่แบบนี้เราก็ต้องมาในลุค street แบบนี้แน่นอนค่ะ
สตรีท
เป็นแบบอื่นไปไม่ได้ ใช่ อยากรู้หรือยังว่าเราจะไปถ่ายรูปมุมไหน ถ่ายกันยังไง ถ้าอยากรู้แล้วตามไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ ใครที่แบบเป็นแนวแบบสายแบบ street อะไรอย่างเงี้ย
กราฟฟิตี้เนาะเป็นแบบ
ต้องชอบอะที่เนี่ย
มีแบบลวดลายที่ผนังตรงนี้ paint สวยมากเลยอะ
อยู่ริมแม่น้ำด้วย สวยจัง
น่าไปว่ายน้ำเนาะบีมอยากเห็นบีมว่ายน้ำใน
มันใช่ตอนนี้ไหม มันใช่ไหมเนี่ยที่เนี่ย มันไม่น่าใช่นะ ลิสาชอบไหมแบบนี้
ดูดิ เฮ้ย ก็ได้นะก็ชอบอยู่
เราก็ชอบแบบ
แปลว่า
แต่เราไม่เคยมาถ่ายอะไรแบบนี้เลย
ไม่ค่อยมาถ่ายแบบกราฟฟิตี้
ส่วนมากก็จะไปแบบคาเฟ่ใช่
เหมือนแบบ present นนทบุรีนะเนี่ยดูดิมีแต่ทุเรียนอุ้ยขี้หนู
ใช่ คิดว่าริมน้ำนี่ก็สวยเหมือนกันนะ เอาจริงๆ หรือว่าเรามาหาถ่ายเลยดีกว่า
นนนนนนน
ไปอยู่ตรงนั้นค่ะกำลังพี่ตากล้องกำลังหามุมอยู่
นนนน นน
สำหรับสาย street เนาะก็น่าจะรู้อยู่ว่าต้องแบบยังไงอะ
ดูท่านั่งแบบ
ใช่ไหมก็ต้องแบบเท่ๆว่ามันแมนคุยกัน
ต้องสแวกหน่อยใช
<laughs> นี่การแต่งตั่ววันนี้ก็จะเป็นแบบกางเกงยีนแบบตัวใหญ่ๆ แล้วก็เสื้อแบบเป็น sport bra ก็ได้ใช่อย่างที่สาวเนี่ย
ใช่แล้วอาจจะมีเสื้อคลุมได้หรือว่าอาจจะแบบถอดใส่ถ่ายอะไรก็ได้
สำหรับคนที่ และแน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ sneaker
ใช่
ใช่จะต้องเป็น sneaker
สายสตรีทจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบ sneaker นะคะ
ใช่นี่ ขาดไม่ได้จริงๆสำหรับลุคนี้ไหนไปดูมุมไหนกันอีกดีมาดูมุมนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน ได้ค่ะ
ตรงจระเข้พอดีอะ ไหนบีมาหัวเขาไปตรงจระเข้ดิ
ตลก
เอาหัวดิแล้วอุ้ย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เออหนูล้อเล่น
เป็นการโดนจระเข้กินแบบชิวๆ เดินกินแบบสวยๆด้วยนะ น่าแบบบิดตูดให้จระเข้ มุมนี้ก็สวยนะ เอาจริงๆไม่เคยมาถ่ายไม่เคยถ่าย street เลยถ้าสายไหนแบบชอบสายกราฟฟิตี้ควรจะมาที่นี่เพราะว่าแบบ มีแต่กราฟฟิตี้ทั้งนั้นเลยเป็นวัฒนธรรมมีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นทุเรียน เรือแบบขายทุเรียนคือภาพแรกอะนึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะปกติก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมแต่เขาถือทุเรียนก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ทุเรียนปกติแล้วลิซ่าถ้าจะมีคำว่า street ก็คือต้องมีหมวกเพื่อที่จะแบบ ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดตาแบบมันจะทำให้ลุคดูคมขึ้น
ปกติไม่ค่อยได้แต่งตัว street แต่ปกติแบบแต่งตัวหวานๆในคาเฟ่เนี่ยเป็นแบบก็ได้มาลองถ่ายก็ชอบอะแบบกี้เห็นรูปคือแบบโอเคเลย ตอนนี้แอปฝนแอบตก ฟ้าเลยไม่ค่อยเปิด ที่คือแบบพูดถึง street ปุ๊บสิ่งแรกที่คิดก็คือ sneaker รองเท้าแล้วก็หมวก bucket อย่างนี้แน่นอนแล้วก็แบบใส่กางเกงยีนเข้ามาหน่อยหรือว่าแบบกับ sport bra ก็ดู street แบบเป็นผู้หญิงได้แล้วผู้หญิง street ได้แล้ว
เวลายืนเนี่ยยืนแบบ ให้มันมีแค่เพราะว่าสรีระมันไปหมด นิ่งๆ ลองเอามือจับหมวกข้างนี้ มือข้างนี้ แล้วมองทางนู้นนิดเดียว โอเค แค่นั้นเลย
ไหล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 
ไหลไหลไหล รถไหลรถไหล รถไหลรถไหล
ไหลไหล
เราได้ยินว่ามีลานสเก็ตอ่ะแต่ว่ามันฝนตกลานก็เลยกลายเป็นแอ่งน้ำหน่อยๆก็เลยไปถ่ายไม่ได้อยากเล่นน่ะบีมาอยู่ตรงนี้ดิ
อืม
นี่ไงเนี่ยคนนึงไง
เล่นอะไรอ่ะ
นี่ไงมาดิเข้ามา
มันสนุกจริงๆเหรอ
เข้ามา
มันสนุกใช่ไหมเนี่ย
ไม่เข้ามาเฉย
กำลังงงว่ามันสนุกยังไง
ไม่ได้ให้มันสนุกให้ถ่ายรูป
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าชวนมาเล่นอะไรวะ
แต่ละแต่ละแต่ เย้
ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้ เคยได้ยินปะ
ได้
เคยค่ะ
นี่ค่ะก็ถ้าโพสบางท่าก็ต้องใช้การทรงตัวนิดนึง แล้วก็ ถ้ามันเปียกก็เช็ดนะคะอย่าไปนั่งทั้งที่เปียกเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวขึ้นรา เชิญค่ะคุณบีม
หนู ต้องนั่งวันนี้เหรอ
นั่งได้ปะล่ะ
หนูว่าหนูน่าจะหมุนอะ
เดี๋ยวจับให้ไหมเบาๆขึ้นเบาๆบีม
เอาให้ถนัดนะ
มันหนักนะเนี่ยมันหนักกว่าที่คิดนะเนี่ย
จับไว้อย่างนี้นะมองตรงนี้ไว้นะ เหมือนจะเข็นน่ะ เรามองกล้อง
อุ้ย
แป๊บนึง
ไอ้สาเดี๋ยวหงายหลัง โอ้ยสวย
สวยสวยชอบชอบ
โอ้ยชอบชอบ อืมดี
เฟียสกี
เอาใหม่ไหม
ได้ค่ะ
มาก บีมบีมบีมเดี๋ยวเสร็จรายการก็ทำท่านี้ <laughs> โอ๊ยมันค้างไม่ได้หนึ่งสองสาม ได้ปะ
โอ้ย
เฮ้ยสวยจัง
ไม่สู้ได้ไหมอะ
You see my smile. Look a little bit closer. So take a good look. Oh, you see my smile. Yeah, baby, take a good look. Oh, you see my smile. Look a little bit closer. Ooh, yeah, you see my smile. I need you, need you. I need you, need you.
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รูปกันไปเยอะมากๆเลยสำหรับ street style ของพวกเราใช่
ใช่ในธีม street นี้นะคะ
ใช่ ใครที่อยากได้รูปแบบสาย street แบบพวกเราเนี่ยมาตามรอยพวกเราได้ที่ไหนคะพี่สา
สะพานมหาเจษฎาบดินทร์ค่ะ
ใช่ย่านนทบุรีนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามนะ
I need you, need you.